อ่าโปรแกรมตอนนี้มันอยู่ในช่วงไหนของของการวางการซ้อมอะ
ช่วงนี้ก็ยังจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่ายังพื้นฐานอยู่ปูพื้นฐานอยู่ครับ
Base
ก็ยัง base อยู่ base ทั้ง strength ทั้งเรื่องของอ่า endurance ด้วยครับ
กี่ week สำหรับมาราธอนนะ base ช่วง base
ของผมเนี่ยจริง ๆ แล้วเดี๋ยวนี้เนื่องจากว่าเราวิ่งมาหลายครั้ง เราก็เลยอาจจะเริ่มชำนาญขึ้น เราก็จะเน้นว่า เออร่างกายเราเหมือนแบบ มันเริ่มกลับมา
เออ
ฟิตกลับมาแข็งแรง เราจะรู้ตอนที่เราลอง test ลอง run ครับ
เออเรา test ยังไง
ผมก็ test แบบวิ่งยาวไปเลย เช่นสามสิบโล อย่างเงี้ย
ว่าเราเรา pace เท่าไหร่ steady pace ใช่ไหม
steady ครับ ก็แบบเร็วหน่อยห้าต้นๆของผมนะ
ว่าสามสิบโลมัน
เออสามสิบโลมันจะ feel ไหนใช่ขามันยัง
โอเคไหม
feel ไหน ถ้าขามันแบบ ถ้าขาเรามันยังยังรู้สึกไม่ไหวเหนื่อย heart rate ขึ้นตอนหลังแปลว่าอาจจะยังไม่ได้ อย่างเงี้ยเราก็ต้องดูไปด้วยครับ ดูร่างกายไปด้วย แต่ถ้าแบบเฮ้ยได้แล้ว คือจบแล้วยัง fresh อ่ะ
เออ
อันเนี้ยใช่ละแสดงว่าเราจะเริ่มเข้า
แปลว่า
specific ได้ละ
อ๋อแล้วเรากำหนด pace ยังไงหมายถึงว่าเราจะกำหนด race pace ยังไงใน
ช่วงที่กำหนด race pace เนี่ยไปของผมนะจะไปกำหนดจากตัวการวิ่งเร็ว
อืม
เช่นเราลงงานสิบโลห้าโลสิบโล
ห้าเคอย่างเงี้ย
เรา test ดู
เรา test ห้า เค หรือเรา test สิบ เค
ของผมสิบนะ
ถ้าจะหา race pace ก็คือ
ครับ
ใช้ความเร็ว
สิบโล
ใน สิบเค ตัวอ่ะสมมติ สิบ เค วิ่งได้เท่าไหร่
สมมุติว่าวิ่งได้
สี่สิบ
สี่สิบห้าไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
สี่สิบห้าแปลว่า
สี่สิบห้าไม่สี่ช่วงนี้อาจจะแบบสี่สิบสี่สี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็รู้แล้วว่าเออร่างกายเรามัน drop มาจากเมื่อก่อน เทียบจากเมื่อก่อนเลยก็ได้
เออ เออ
คือแต่ก่อนว่าวิ่งสี่สิบได้
เออ
ช่วงนี้สี่สิบสามอย่างเงี้ย
เออ
ก็รู้แล้วว่าแสดงว่าไอ้ pace แข่งขันของเราช่วงนี้มันอาจจะต้องปรับลงมาตามด้วยของมาราธอน
อย่างอ่ะสมมติเราเสียว่าวิ่งสี่สิบ
ถ้าวิ่งสี่สิบ
แปลว่ามาราธอนเราจะต้องยังไง
ถ้าวิ่งสี่สิบเนี่ย race pace สี่สิบมาราธอนส่วนใหญ่ของผมจะ
บวกไปอีกเท่าไหร่
หนึ่ง บวกไปหนึ่งนาทีเอ๊ะไม่ไม่ถ้าเกิดว่าสี่สิบหรอ
สี่สิบแปลว่าเราต้องวิ่งเราวิ่ง
สี่สิบ
pace สี่ถูกป่ะ
ใช่ ใช่
แล้วมาราธอนเราควรวิ่งเท่าไหร่
มาราธอน มาราธอนมันน่าจะได้ประมาณสักบวกมาอีกสามสิบวิอ่ะ
ห้า สี่สามศูนย์
ใช่ครับสี่สี่สองสี่สาม
ก็แปลว่ามาราธอนเราก็จบประมาณสามสองศูนย์
สี่สาม ครับ สามหนึ่งถึงสามสองใช่ครับ แต่ผมยังทำไม่ได้นะ คือผม พี บี อยู่ที่สามชั่วโมงยี่สิบกว่า
อ่า
แต่ว่าตอนนั้นมัน บางแสนแล้วร่างกายเราก็ฟิตดี
อ่า
แต่ว่ามันร้อน คราวนี้ก็เลยกำลังพิจารณาอยู่ว่า ถ้าเกิดเรา base เรามาได้แล้ว แล้วก็ความเร็วของ สิบ โลเราได้แล้วอ่ะสมมติว่ากลับไปที่ สี่สิบเอ็ด ได้ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับ ผมก็จะกลับเข้าตารางคล้ายๆอันเดิม
โอเค
ที่ pace สี่ สี่สามศูนย์
แล้วเราสมมติเรา test สิบ เค แล้วเราจำเป็นต้อง test half ด้วยไหมสมมติ สิบ เค เราวิ่งสี่สิบ
ใช่ครับ
เราก็ต้องไป test half ก่อน
test half test half เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงก่อนที่จะเข้าช่วงช่วงที่ specific แบบ long run หรือไปคั่นอยู่ก็ได้ เช่น สมมุติเดือนเดือนสุดท้ายอย่างเดือนพฤศจิกา หรือว่าเดือนตุปลายเดือนตุลาเนี่ย ที่ผมจะลงที่งานที่กามินอ่ะ
อือหือ
ก็คือ test เลย
อ๋อ test ที่
ใช่ test ที่งานครับลงงาน
แล้วค่อยเอามาปรับว่า
ใช่ว่าว่าสภาพเราเป็นเป็นยังไง เพราะว่าเราเราส่วนส่วนหนึ่งต้องบอกว่าผมเป็นยูทูบเบอร์เนาะคือเราเจ็บไม่ได้นะห้ามเจ็บนะแล้วก็ห้ามแบบห้ามแบบฝืนเกินไปร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
เออ แล้ว เออ
ผมจะไม่วิ่งร้อยวิ่งแบบ
เจ็บเดี๋ยวทำงานไม่ได้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เต็มที่อะไรเงี้ยครับ
แปลว่าเราก็ ใช้การแข่งย่อยๆนี่แหละ test สำหรับการแข่งใหญ่
ใช่ ใช่ครับ ใช่
อ๋อ
ก็เพื่อที่จะให้สะดวกด้วยทำงานไปด้วยได้ แล้วก็อยู่ในตารางด้วยได้
แล้วในช่วง race specific เนี่ยจะมีการปรับหรือการ test อีกไหม
มีครับ
test ด้วย
มี
สิบ เค หรือ test ด้วย half
half ครับ ที่เหลือจะเป็นการ
อ๋อ
test ด้วย half ทั้งหมดแล้วครับ half อย่างเดียวแล้วครับ ประมาณสองประมาณเดือนละครั้ง หรือไม่ก็เดือนละสองครั้งแค่นั้น
ซึ่งแม่นไหม
ก็จะหลังๆมามันจะเป็นการ test แบบที่ race pace ครับ
อ๋อ
มันจะไม่เหนื่อยมากละ
เก็บระยะต่อสัปดาห์สำหรับมาราธอนนี่กี่ชุกกี่กิโลอ่ะ
แบบ เอออันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมใช้ test ช่วงที่เข้าช่วง endurance นะครับก็คือสัปดาห์แรกที่กลับมา
เออ
หลังจากที่เราอาจจะไป weight training หรือว่า strength มาแล้ว รู้สึกเริ่มมั่นใจแล้ว
เออ
อาจจะเริ่มดิวเช็คว่าแบบเออขามันไม่ไม่เจ็บตรงไหน
เออ
สัปดาห์สัปดาห์แรกผม test คือร้อยโลเลย
ฮะอ๋อต่อวีคเนี่ยนะ
ก็คือ ต่อวิ่งนะไม่ได้วิ่งรวดเดียวนะ
เออเออ
ก็คือประมาณสักวิ่ง ยี่สิบโลประมาณ สามสี่วันนะ
อ๋อ
แบบเบาๆนะพี่แบบเช้าสิบเย็นสิบหรือไม่ก็รวดเดียวยี่สิบอะไรเงี้ยแล้วเราจะรู้เลยร่างกายเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยช่วงนี้เราฟิตหรือยังอะไรเงี้ย
ก็คือเอาฐานเดิมมันแหละ
เอาฐานเดิมมามามา test ดู
ก็สัปดาห์ week แรกก็ร้อยโลเลย
week แรกก็ลองประมาณร้อย
แล้วถ้าไม่ได้หรือมันตึงก็
ถ้าถ้าไม่ได้หรือมันเจ็บหรือมันอะไร มันจะรู้เลย
ก็ปรับ
มันจะรู้ช่วงประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบโลมันจะเริ่มรู้แล้ว
หัวพรุ่งนี้กูไม่ไหว
เออไม่ไหวละแต่ถ้ามันไหวถ้ามันไหวถ้ามันไหวแล้วก็ดันไปต่อเอาวันนี้ออกไปอีกสักหน่อยอะไรเงี้ย
ก็พักเอา แล้วถ้าแบบว่าช่วงพีคเนี่ยกี่
สูงสุดเหรอครับ สูงสุดช่วงที่เป็น specific แล้วมันมียก long run ด้วยก็จะประมาณสักอ่าร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
เออ ไม่เกินนั้น
ไม่เกินเลยแบบ ไม่เคยเกินแต่อยากเกินนะผมก็คิดว่าอยากลองวิ่งแบบ เยอะ
เพราะญี่ปุ่นนี่เขาสองร้อยกว่าเนาะ
ๆใช่ใช่เขาวิ่งแบบนี้ได้พี่
หรือแอฟแอฟริกาก็สองร้อย
แต่ว่าอันนั้นคือเขา base กับกับความเร็วเขาด้วยครับ
เออ
เพราะว่าเราต้องดูว่าอย่างอย่างของผมบอกว่าใช่ร้อยร้อยโลของผมนี้ก็คือห้ามเกินสิบชั่วโมง
เวลา อ๋อ อ๋อไม่ควรเกินสิบชั่วโมงเหรอ
ผมผมอะส่วนตัวผมนะ
อ๋ออ๋อ
แต่จริงๆมันก็มีงานวิจัยมีอะไรแหละเราเราก็ไม่ไม่อยากให้มีภาวะอื่นแทรกซ้อน <laughs> แบบว่า
เออ
ภาวะเรื่องหัวใจเรื่องอะไรอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่า อ่าสิบชั่วโมงผมว่ากำลังดี เพราะว่ามันจะมีเรื่องโยคะทั้ง strength training อะไรอีก ซึ่งร่างกายมันจะได้ recovery ได้
ก็คือรวมๆแล้วก็สิบชั่วโมงกว่า
สิบชั่วโมง ถ้าถ้ารวม weight อะไรด้วยก็เกินเยอะครับ แต่ถ้าเฉพาะวิ่งก็คือสิบชั่วโมง
อืม ตอนซ้อมเนี่ยซ้อมแบบ ยาวๆอย่างเงี้ยกินพวกเจลพวกเกลือแร่ไหม
กินครับกิน
อ๋อ
ก็จะกินทุกๆประมาณแปดโล เหมือนเหมือนแข่งเลยครับ
โอ้โห
เหมือนแข่ง ถ้าวิ่งเร็วนะ
แปดโลเหรอ
ผมผมผมเจลครับเจลแต่น้ำอ่ะสองโลสองสามโลครับ
อ๋อเจลใช่ไหม อ๋อเจลแปดโลเพราะว่าสระวิ่งเร็วไง ใช่ไหมแปดสี่
ใช่ใช้สี่ซองครับสี่สี่ซอง สี่ซองก็คือแปดสิบหกยี่สี่สามสอง
อืม
เราก็จะซ้อมตามนั้น แต่ว่าถ้าเราวิ่งยาวสูงสุดแค่สามสิบสองเราก็ใช้แค่สามซอง
อืม
ถ้าถ้าถ้าวันไหนไม่ได้ใช้เจลแล้วซ้อมยาวบางที
อืม
ร่างกายมันก็จะเหนื่อยเกินไปหรือว่า
อืม
บางทีถ้าเราไม่ซ้อมเจลนานๆพอไปแข่งไปใช้แล้วก็ท้องมีปัญหา
อ๋อ
ครับ ก็เลยกินให้มันชินไว้เรื่อยเลย
โอเค